ว้า
ตัวน้อยๆดักงอนเลยนะดักแอก
ได้มาแล้วพี่น้องผัก อันนี้ก็สิตำแล้วพี่น้องบัด
คนอะไรดักเอกเอกคนอะไรดัก
ผักกอละ
เบาเสียงนะลูกแล้วน้องกินขนมน้องกินดีๆบ่อยครั้ง เบาเสียง แล้วก็ลูกขึ้นนั่งกินขนมดีๆอย่ามานอนกิน ลุกขึ้นกินดีๆ
เอาเมื่อวานนี่คือในออดดีอยู่เมื่อนี้คือทรงบ่ปานใดวะ วันนี้เนื้อทำไมเขียวเขียว ทำไมเนื้อไม่ขาวตำอร่อยไหมเนี่ย
มันอยู่ที่ฝีมือดอก
ดู อืมก็ถ้าเนื้อเขียวมันจะออกเหนียวๆจักหน่อย ถ้าขาวจนพานน่ะตำแซ่บ
เวทีเป็นแต่ใหญ่อยู่ว่ารถบักหลายคัน
โอ้ยไงล่ะมันสิบ่เครื่องสนามพุ่นเหรอ
นั่นล่ะ
มื้อแลงเด้อใจเกินร้อย ฮะสิกินกาแฟไปอีกรอบนึงละบุ อยู่แม่นฮอดเตยลาพุ่นละมื้อแลง ใจเกินร้อยละมื้อแลงน่ะ หึมหึมละนอนบ่ได้ดอกเสียง ย่างกายสากหน้าเวทีสิโอ้ย เสียง ต้องห่วงเลย นี่สิเฝ้า เข้าบ้านอยู่ เขากลางเวทีปุ๊บก็สิไปปูสาดเลยตัวข่อยซื้อบัตรก็แม่สิว่าสิจ้ะ
เอาขนาดเลย
แหลงเออ ปูสาดไว้เลยล่ะ เอาเปยายหนาเด้อไปอ่ะหนูอ่ะยินบ่น้ำหนึ่งนอนเบิ่งเลยเป เป
เปไม่มี
เปอันนั้นน่ะเปกลางแบบเนี้ยต่ำๆน่ะ
นอนได้กูนอนได้
เออที่มันกลางนอนได้น่ะกลางเลย นอนดูสบายเลยอยากหลับก็หลับได้
เสียงไฟแช็กไปหายเบิดเลย
อื้อหือมันหมดละเสือสูบยาเนาะ
อู้ฮ้อนแท้บัดนี้
นี่ก็ต่างอันนี้สิใส่
ดังนั่นแล้วครับสามมันนี่อ่ะ
ดังเลย ใส่เอาปลาใหญ่
นี่รอไปไง
ดังอื่นก็ไม่ได้แล้วปลาใหญ่ มีดคือทรงบ่คมแต่ว่า บ่จักจับ
บอกกัน
ฮะ ว่า
<laughs> ดังมา ดังมาท่านได้ใช้ดังไฟ ดังไฟได้ปิ้งปลาแล้ว
โอ้ย
<laughs> คือมันเนาะบัดนี้
ติดตาบ่ได้อีกแล้ว
เออ
แล้วดังไฟลัดน่ะ
เออ วางสั่นละ
ว่ามันสิเป็นห้านะ
วางสั่นละยันได้หมอดไฟไว้อยู่ ลำนี้ก็ น่าจะพอแล้วเนาะเต็มถาดแล้ว